สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 กันยายน 2563 นะครับ เวลา 6:15 น.เมื่อวานเนี่ยผมได้ ออกไป หาซื้ออุปกรณ์ในการ ชงกาแฟนะครับ ซึ่ง เป็นกาแฟ มอคค่าพอต ซึ่งเฮียโหน่งเนี่ยร้านเฮียโหน่ง Coffee and Click Online เนี่ยได้ มีน้ำใจนะครับ เอากาต้มแบบ กาต้มกาแฟแบบมอคค่าพอตเนี่ย ให้ผมเอาไว้ใช้ ก็นับเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็เกือบ 2 ปีแล้วนะครับ น่าจะเกือบ 3 ปีซะด้วยซ้ำเพราะว่าตั้งแต่แกเริ่มเปิดร้านใหม่ๆอ่ะ ผมก็ว่าอยากได้สักอันเดี๋ยวหาซื้อที่ไหนแกก็ว่าไม่เป็นไรเอาแกไป1อันเพราะตอนนั้นแกซื้อไว้เยอะนะ แกซื้อไว้ทดลองทดสอบเนี่ย ซึ่งโหน่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนเสมอๆนะครับ แกได้นำคือคนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ย ถ้าจะเอาอะไรให้เพื่อนเนี่ย ถ้ามันมีอยู่3อย่างนะมันมีดี ดีปานกลางดีมากเนี่ยแกก็จะเลือกเอาดีมากให้เพื่อนแล้วก็เอาดีปานกลางเอาไว้ให้ตัวเองใช้ ซึ่งโหน่งก็จะเป็นคนแบบเนี้ย แล้วก็ผมก็ได้ใช้การชงกาแฟแบบมอคค่าพอตเนี่ย มาช่วงหนึ่งตั้งแต่ได้มานะครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบยุ่งยากอะ เราต้อง ไปหาเม็ดกาแฟต้องไป ปั่นแล้วก็ต้องเอามาชงต้องมาต้มกาต้มน้ำอะไรเนี่ยซึ่งมันยุ่งยากซับซ้อนนะผมก็เลยแบบ เลิกชงกาแฟแบบมอคค่าพอตกินเองไปช่วงหนึ่งแต่เวลาที่ไปอุดหนุนร้านเฮียโหน่งเฮียโหน่งก็จะชงแบบมอคค่าพอตนี้ให้เรานะครับ หลังจากนั้นผมก็หยุดใช้ไปประมาณเกือบ2ปีได้อะ เกือบๆนะครับเกือบๆ2ปีได้แล้ววันหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้นั่งดู YouTube นะเขาก็บอกว่าชีวิตแบบ New Normal ทำอะไรที่แบบ slow life เนี่ยเราก็เกิดแรงบันดาลใจแล้วอยากจะทำแบบ New Normal เหมือนคนอื่นบ้าง แรงบันดาลใจเนี่ยก็ทำให้เราต้องไป แสวงหา อุปกรณ์เดิมเอาอุปกรณ์เดิมปัดฝุ่นขึ้นมาแล้วก็เข้าไปศึกษาใน YouTube ว่าในการชงกาแฟแบบมอคค่าพอตทำยังไงให้มันอร่อย ซึ่งการชงกาแฟแบบมอคค่าพอตเนี่ย ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับของน้องที่เขาขายเครื่องชงกาแฟด้วย เขาก็บอกวิธีชงแบบมอคค่าพอตว่าถ้าชงดีๆนะ เลือกเม็ดกาแฟดีๆชงดีๆอ่ะ ก็ไม่ได้แพ้เครื่องแพงๆเครื่องเป็นหมื่นเป็นแสนเลยอย่างเงี้ย ผมก็เลยลองพยายาม มีความมุ่งมั่นที่พยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะ ทำให้ได้เหมือนที่น้องคนนั้นเขาแนะนำคือชงกาแฟให้เหมือนกับเครื่องแพงๆซึ่งวันนี้ผมก็เมื่อวานก่อนนะ เมื่อวานผมก็ไปซื้อมานะก็ได้เครื่อง ต้มเล็กๆอันหนึ่ง เครื่องบดกาแฟเล็กๆอันหนึ่ง แล้วก็ได้กาแฟมา1ถุง เดี๋ยวผมก็จะขึ้น เป็นวิดีโอให้เพื่อนๆดูและให้เพื่อนๆได้เห็นเลยดีกว่านะครับเพราะว่าพอดแคสต์ของเราถ้าเราไม่เห็นภาพด้วยเนี่ยมันก็ดูจืดชืดนะ ผมทำพอดแคสต์มา ก็หลาย EP ละมันก็ไม่ค่อยได้ขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูมันจะจืดชืดมัวแต่เราฟังพูดอย่างเดียวเพราะพอดแคสต์ของผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่องของพอดแคสต์เนาะยังทำไม่เป็นเลยว่าอยู่ในช่องของพอดแคสต์เนี่ย แอปพอดแคสต์เขาทำยังไงได้แต่ไปฟังของคนอื่นแต่ว่าแล้วถ้าเราจะโหลด มันลงอ่ะจะทำยังไงแล้วมันจะมีใครฟังไหมในนั้น แต่ผมก็ลงพอดแคสต์ที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับถ้าวันไหนพอดแคสต์ YouTube เปิดโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอได้ก็จะดีเนาะ ก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับว่า ถ้าทำพอดแคสต์แบบฟังเสียงแบบไม่ต้องเปิดหน้าจอเนี่ยทำได้ไหม ผมได้อุปกรณ์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็วันนี้ตื่นเช้าเลย แล้วก็มาลองทำดูแล้วก็ตอนนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่เนี่ยผมก็นั่งชิมกาแฟ ที่ผมทำอ่ะ มันก็อร่อยดีนะ แต่มันอยู่ที่เม็ดกาแฟด้วยแหละผมก็เลือกเม็ดกาแฟที่ราคาแบบ ต้องเลือกเม็ดกาแฟที่มันคุณภาพดีหน่อยแต่ราคามันก็จะสูงหน่อยนะ เราผมก็เลือกมาน้องคนขายบอกว่าพี่ชอบแบบนี้พี่เอายี่ห้อนี้ไหมคือ ล้างลาจากการเลือกเม็ดกาแฟมานานแล้วเมื่อก่อนก็ยังเลือกเป็นอยู่นะ ตอนนี้เลือกไม่ค่อยเป็นแล้วก็เลยถามน้องคนขายน้องคนขายก็จะถามเราว่าเราชอบกินแบบไหนผมว่าผมชอบแบบเข้มๆชอบแบบเอสเปรสโซ่เข้มๆหอมๆแต่ผมไม่อยากได้เปรี้ยวนะแกก็บอกพี่ชอบโรบัสต้าหรืออาราบิก้า ซึ่งอาราบิก้าเนี่ยเป็นกาแฟที่ ผลิตบนดอยนะดอยแบบ ดอยเหนือ ส่วนโรบัสต้าเนี่ยก็จะ ลงไปทางภาคใต้เลยไปทางที่แบบร้อนชื้นเลยทางภาคใต้ของเรา โรบัสต้าจะเปรี้ยวๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ อาราบิก้าก็ พวกกาแฟวาวีปางขอนดอยช้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาโซนทางเหนือ เชียงรายเชียงใหม่เรา ก็ วันนี้ก็มานั่งชิมก็รสชาติดีเลยนะครับ ก็ละเมียดกับการชงกาแฟ ก็กะว่าเวลาแบบ ช่วง ที่พ่อกับแม่ผมเนี่ยอายุเยอะแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะอ่อนระหวยรวยแรงเนาะตามภาษาคนสูงอายุ ผมกับครอบครัวก็คงจะต้อง ไปใช้ชีวิต ปกหลักปักฐานหรือว่าใช้ชีวิต ที่แม่แตงเนี่ยอย่างจริงจังแล้วเนี่ย แล้วค่อยปรับเปลี่ยนชีวิตเอา ตอนนี้ผมก็จังหาว่าเอ๊ะเราไปอยู่แม่แตงเราจะทำอะไรดี ก็คิดไว้นะว่าจะทำร้านอาหารเล็กๆ หรือก็เปิดร้านขายเครื่องดื่มไปด้วยอย่างเงี้ย ใจจริงนี่อยากเปิดคาแคร์นะ แต่เปิดคาแคร์ที่แม่แตงก็คงไม่มีใคร มาอุดหนุนเท่าไหร่ แต่ก็จะลองดูว่าปกติร้านคาแคร์ก็จะมีร้านกาแฟอยู่ด้วยใช่ไหมครับ พอดีบ้านเราเป็นแบบ เป็น ติดกับสถานที่ท่องเที่ยวแบบ เบอร์ต้นๆของอันดับต้นๆของเชียงใหม่เลย ซึ่ง ชื่อว่าวัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ ก็หลายๆคลิปแล้วที่ผมเคยเอาวัดบ้านเด่นลงทั้งในมุมโดรนด้วยเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปติดตามดูนะครับว่าวัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนเนี่ย สวยงามยังไง ซึ่งมันก็สวยงามมากๆเลยนะครับ คือสมัยผมเป็นเด็กๆแล้วเนี่ย สมัยผมเป็นเด็กๆแบบประถมอะ สักป.3 ป.4 ยังจำความได้เลยว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เก่าๆ คือ วัดที่ถูกลืมอะครับ เป็นวัดของชุมชนเล็กๆ ไม่มีอะไรเลย มีพญานาค มีบันไดนาคขึ้นแบบ เล็กๆเก่าๆ สียังไม่ค่อยมีเงินทาเลย ขึ้นไปก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นศาลาเปรียญ ซ้ายมือก็จะเป็นกุฏิของพระเณรนะครับ แล้วก็ตรงไปเยื้องๆทางขวาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็น วิหาร ซึ่งเป็นวิหารไม้เก่าๆเนี่ย โห ถ้ามันอยู่ได้นะ มันอยู่ถึงตอนนี้ได้นะ มันจะยิ่งใหญ่มากเลยครับ มันก็จะคล้ายๆกับวัด ท่งเกวียน วัดต้งเกวียน วิหารไม้สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเยื้องไปซ้ายมือเล็กน้อยเนี่ย ด้านหลังๆหน่อยก็จะเป็นโรงอาหาร ไม่ว่าโรงอะไรอะ โรงอันนั้นแหละ โรงฉัน ไม่ใช่โรงฉันแล้วก็เป็นโรงหนึ่งไว้เก็บอุปกรณ์ ฌาปนกิจบ้างอย่างเงี้ยครับ ไว้ทำกับข้าวเลี้ยงตอน ที่มีงานวัดบ้าง ด้านล่างหลังก็จะเป็นป่าสักเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเจ้าอาวาสคือ ตุลุงยวง เขาว่าอย่างเงี้ยนะฮะ ตุลุงยวง ตุลุงยวงก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกๆนะ ที่เริ่มมาแบบ พัฒนาวัดนะครับ ตุลุงยวงแกก็ปลูกต้นสักไว้ด้านหลังวัด แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ 12 นักษัตรแทนละ คือผมคิดหลายครั้งแล้วว่าจะ ไปค้นภาพเก่าๆสมัยเป็นเด็กๆแล้วว่าบรรยากาศวัดเป็นยังไงแต่ก็ คือบ้านเรานะมันย้ายแม่เนี่ยชอบย้ายของหลายครั้งคือไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะรูปอะรูปเดี๋ยวก็ไปอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงนู้นก็คือแม่ชอบย้ายของ แล้วแกก็จะบ่นว่าเหนื่อยทำงานหนัก เนี่ยวันหนึ่งเราก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรไหมที่ คนเราอะ อยาก กลับบ้าน ผมก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปโฆษณาของน่าจะเป็นของ เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งเนี่ย เขาก็จะบอกว่าก็จะเป็นภาพวิดีโอนะเดิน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 มาที่ประตูนะคน ป้าผู้หญิงสูงอายุละเดินไปที่ประตูแล้วก็เปิดประตูออกมาคือเราจะลุ้นว่าอะไรอยู่หลังประตูเนี่ย เราอยากกลับบ้านเพราะอะไรเนี่ย แล้วก็เปิดประตูไปก็เจอสุนัขตัวหนึ่งโหแบบมันดีใจมากเลยนะที่แบบ ที่เจอคุณป้าเนี่ยแล้วแบบกระดีกระด้ามากเลยอันนี้คือก็คือหนึ่งที่แบบ ทำไมคุณป้าอยากกลับบ้าน แล้วคนที่มีลูกเล็กๆเนี่ยก็อยากกลับบ้านไปเจอลูกนะ คนที่มีภรรยาแบบกำลังคบกันใหม่ๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะคบกันใหม่ๆก็อยากกลับบ้านไปเจอภรรยา แต่พอคบไปนานๆไปอ่ะ ก็คงไม่อยากกลับบ้านไปเจอภรรยาอย่างเงี้ยมันก็มีหลายๆคนนะที่เป็นแบบนี้อ่ะ คือการใช้ชีวิตคู่เนี่ย ผมเคยคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วเคยกับรุ่นพี่คนหนึ่งแกก็ย้ำเสมอๆว่าเอ้ย ที่ผมเตือนเขาไปเนี่ย ก็คือ ให้ทุกวันเหมือนวันแรกที่เราแบบ เจอกันน่ะ อย่างกับเราเจอแฟนเราแล้วเราก็ต้องนึกถึงวันแรกที่เราแบบเจอแฟนเรารู้สึกตื่นเต้นยังไงรู้สึกแบบ มีความสุขยังไงก็ให้นึกถึงวันนั้นตอนที่เราทะเลาะกันอย่างเงี้ยเขา ก็บอกผมนะคือเขามาจะมาปรึกษาผมว่าโอ้แฟนแบบขี้หึงมากเลยเวลาคุยโทรศัพท์กับผมอยู่อะแฟนเขาโทรซ้อนมาเฮ้ยต้องพี่ผมวางก่อนนะคือเขาเรียกผมว่าพี่นะแต่จริงๆเขา ก็คนที่คุยกับผมเนี่ย คนที่รักกันชอบพอกันเนี่ยนะคือแบบเหมือนครอบครัวแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ย เจอกันโดยบังเอิญแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนครอบครัวแล้วเขาแกก็ต้องรีบวางก่อนเลยผมวางโทรศัพท์ก่อนนะแฟนผมโทรมา เดี๋ยวสักอีกนานก็จะโทรกลับมาหาเรานะ <laughs> ก็มีหลายๆคนนะที่แฟนโทรมาแล้วก็แบบตกใจนะแล้วก็ต้องรีบรับสาย แล้วบางคนก็อยากกลับบ้านเพราะอะไรเพราะแบบมีต้นไม้อยู่ที่บ้านนะ อยากกลับไปแบบ เจอต้นไม้อย่างเงี้ยก็มีนะ บางคน ก็หลายๆคนนะเพื่อนๆลองนึกจินตนาการดูก็ได้ว่าเวลาที่เรานั่งคุยกันเนี่ย เราอยากกลับบ้านเนี่ยเพราะอะไร เรามีความสุขที่บ้านเพราะอะไร เรามองในแง่ดีนะเราไม่ต้องพูดถึงว่าเราไม่อยากกลับบ้านเพราะอะไรนะ คือเดี๋ยวมันจะซ้ำเติมความรู้สึกที่ไม่ดีของเรา เราอยากกลับบ้านเพราะอะไรอ่ะถึงแม้เราจะมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากเจอที่บ้านแต่ว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากเจอ ที่บ้าน คือผมอยากกลับบ้านเพราะอะไรอย่างกับผมเนี่ยผม อยากกลับบ้านกลับไปดูพ่อแม่นะไปทดแทนบุญคุณเขา อยากไปเจอญาติญาติ อยากขี่มอเตอร์ไซค์เล่นอยากไปเจอธรรมชาติเนี่ยอยากไปเจอต้นไม้ที่เราได้ปลูกไว้นะว่ามันโตแค่ไหนแล้ว ซึ่งเพื่อนๆดูคลิปเก่าผมก็จะเห็นต้นไม้อยู่นะต้นไม้ที่ผมเคยไปทำสวนเนี่ยเคยเอาโดรนถ่ายตั้งแต่สมัย ก่อนละ มันแบบเป็นที่ดินโล่งๆเนี่ยตอนนี้ผมต้นไม้สวยเลยมันได้ต้นไผ่ด้วยนะต้นไผ่ก็สวย ถ้าไฟเข้าเราอาจจะไปเปิดร้านตรงนู้นก็ได้นะแต่มันก็ไกลหน่อยแต่วิวสวยนะครับวิวสวยมากเลย เดินไปเล็กน้อยก็จะเห็นวิววัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนของเราโหแบบยิ่งใหญ่เลยสวยงามว่าเป็นวิวถ่ายรูปก็ได้นะ ก็หลายคนที่แบบ อย่างกับเราเห็นข่าวนะว่า อดีตนายกที่หนีคดีไปเนี่ยก็ช่วงแรกๆก็อยากกลับบ้านนะ พาผมกลับบ้านหน่อยอย่างเงี้ยคือประเทศไทยเราเป็นประเทศที่แบบ น่าอยู่ที่สุดนะครับถึงแม้บางคนจะแบบจะไม่ชอบนะว่าประเทศไทยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ผมว่า ในความรู้สึกผมนะแล้วก็เห็นคนต่างชาติหลายๆคนที่เดินทางมารอบโลกละ ไปอยู่ประเทศตัวเองคือประเทศตัวเองไม่อยู่มาอยู่ประเทศไทยแกก็บอกว่า ไปมาทั่วละอยู่มาหลายที่แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุด เพราะอะไรอ่ะเป็นประเทศที่แบบ สงบนะเป็นประเทศที่มีอาหารการกินอร่อยเป็นประเทศที่ มีอาหารให้กินตลอด24ชั่วโมงแล้วก็ไม่ขาดแคลนนะ ช่วงไวรัสโควิดก็ตามเนี่ยประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุด ถึงแม้ว่าบางทีเศรษฐกิจมันก็จะต้องแลกมาด้วยกับเศรษฐกิจที่แย่ลงเพราะว่าเรากังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคนมากกว่าห่วงรายได้ของคน ถ้าเราห่วงรายได้นะเรื่องสุขภาพเราก็จะแย่เลยเหมือนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ห่วงรายได้ไงไม่ปิดประเทศไม่ปิดไม่สวมหน้ากากเนี่ย ก็เศรษฐกิจก็ยังจะดีอยู่ว่าค้าขายเดินทางอะไรสะดวกใช่ไหมแต่พอคนติดเชื้อจะตายเป็นแสนอย่างเงี้ย จะทำยังไงอ่ะ คนไทยเราเป็นเมืองพุทธนะก็คงไม่อยากแบบเอาเศรษฐกิจไปแลกกับชีวิตคนอ่ะ มันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เศรษฐกิจก็ไม่ได้ย่ำแย่นะคนก็ยังมีกินอยู่อ่ะ ผมก็เห็นคนมีกินอยู่แต่แค่ไม่ ดีเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นนะเดี๋ยวมันถ้ามันผ่านไปได้แล้วก็จะดีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็พูดถึงว่า บางคนก็ต้องหนีคดีไปอ่ะไปต่างประเทศอ่ะอยากกลับบ้านไหมคืออยากกลับแน่นอนอยู่แล้วแต่แบบ ก็ไม่อยากกลับมาติดคุกอ่ะ คือ คนเราเนาะอย่างคลิปก่อนผมใครไม่อยากนอนในคุกใช่ไหมครับ เหมือนคดีบอสอยู่วิทยาเนี่ย ก็อยากกลับบ้านแต่ไม่อยากติดคุกเนี่ยก็ต้องแลกกับการที่แบบต้องไปล็อบบี้คนนั้นคนนี้ให้ช่วยอย่างเงี้ยจนวันนี้เนี่ยรัฐบาลลุงตู่ก็ตั้ง ท่านอาจารย์วิชามหาคุณเป็นหัวหน้านะเป็นประธานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่า ท่านอาจารย์วิชาก็ สอบข้อเท็จจริงมาละ ท่านอาจารย์วิชามหาคุณคือหนึ่งเป็น อย่างที่ผมเคยเล่าประวัติของท่านอาจารย์วิชาไปตอนนี้ก็ลืมไปละก็เหมือนว่าท่านอาจารย์วิชาเคยเป็นอดีตอัยการใช่ไหมครับอาจารย์วิชามหาคุณแล้วก็ โอนย้ายมาเป็นผู้พิพากษาอย่างเงี้ยท่านก็รู้เลยกระบวนการว่าการฉ้อฉลในการทำสำนวนคดีช่วยคนบางคนเนี่ยเป็นยังไงอย่างกับคดีบอสอยู่วิทยาเนี่ยก็ท่านอาจารย์วิชาก็ไปสอบข้อเท็จจริงดู มันมีอะไรที่ขัดแย้งกันในตัวนะมันมีข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกันแล้วเหมือนมีการสมคบคิดกันช่วยเหลือให้คดีมันแบบ ออกไปทำให้ <coughs> อากาศเย็นๆขึ้นนะครับคือวันนี้อากาศเย็นผมว่าเข้าฤดูหนาวแล้วมั้งว่า ผมดู มิเตอร์วัดอุณหภูมิผมด้านนอกห้องเนี่ย วันนี้มันลงมาถึง24องศานะซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนเลยเมื่อวานนี้25 26วันนี้มา24ว่าคงใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วแหละ ก็เพื่อนๆก็ เอาเสื้อกันหนาวนี่แบบเอามาเตรียมซักเอาไว้ใส่ได้แล้วครับปีนี้คงจะหนาวอยู่นะ ก็ข้ามเรื่องบอสอยู่วิทยาไปเลยดีกว่านะครับก็ คลิปนี้ก็จะคุยเรื่องเอ๊ะทำเหตุผลทำอะไรที่ทำให้เราอยาก กลับบ้าน นะครับ ก็มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะว่าเอออย่างน้อยเราก็มีบ้านให้กลับ บางคนเนี่ยกลับไปก็ ไม่มีความสุขเพราะว่าอะไร ที่บ้านไม่มีอะไรเลยไม่มีใครรออยู่ไม่มีแฟนไม่มีลูกไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่มี อะไรที่ทำให้เราต้องกลับมันก็ต้องแบบ ออกท่องราตรีใช่ไหมครับเวลาที่เราแบบ ขับเวลาเมื่อก่อนผมก็เหมือนกันนะผมก็โหกว่า ไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยก็ดึกๆดื่นๆเนี่ยกลับบ้านเนี่ย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันแบบ เราก็อยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยครับออกไปข้างนอกไปเจอผู้คนไปเจอเพื่อนเนี่ยมันก็มีความสุขกว่า แต่วันนี้เนี่ยความสุขของผมอยู่ที่บ้านแล้ว ไม่ว่าบ้านในเมืองหรือว่าบ้านแม่แตงเราก็มีความสุขทุกที่ ได้เจอแฟนได้เจอลูก <coughs> กลับไปบ้านแม่แตงได้เจอ พ่อเจอแม่เจอ ญาติพี่น้องอย่างเงี้ย ไป หลานๆไปรวมตัวกันอองตองอะตอมอะไรไปเนี่ยผมก็มีความสุขนะสนุกแบบวุ่นวายสนุกแบบวุ่นวายนะ <laughs> ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ